สวัสดีครับ ผมร้านเอกลักษณ์ซาวด์ วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับ ภาพโดยรวมของ ตู้หน้าตะกร้ามอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับคือรุ่นที่มีดอกซับวูฟเฟอร์นะครับแปดนิ้วหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับ ตัวตู้หน้าตะกร้านี้นะครับ เริ่มต้นด้วยตัวแอมนะครับ แอม สองจุดหนึ่ง Channel นะครับ รุ่นนี้กำลังขับอยู่ที่ยี่สิบห้า วัตต์บวกยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ ขับเบสนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ทีนี้ตัวแอมนี้นะครับ จะรองรับไฟ ตัวชุดแรกนะครับ ก็คือจะเป็นต่อนี่ครับปลั๊กไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเราต่อตัวปลั๊กไฟบ้านนะครับ ฟังก์ชันของไฟแสงสีนะครับ จะใช้งานไม่ได้นะครับ
รอบดอกเนี่ยจะใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าเรา
ถ้าเราใช้ในกรณีของแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เราต่อด้านหน้านี้นะครับ ตัว ช่องแจ็ค ดี ซี นี้นะครับ ตัวสวิตช์ เปิดปิดเครื่องจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวสีแดง
蓝牙模式。
และก็ไฟแสงสีนะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ อันนี้ในกรณีคือเราใช้ตัว แบตเตอรี่นะครับ ด้านบนนะครับซับวูฟเฟอร์ขนาด แปด นิ้วนะครับ ไว้เดี่ยว ไว้ สามสิบห้า มิลนะครับแม่เหล็ก หนึ่งร้อย มิล นี้นะฮะแหลมจาน สามนิ้วนะครับ สองดอก ตัวด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างนี้ใช้ดอก หกจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงทึบ เพื่อที่จะไม่ให้เสียงกลางกับเสียงเบสนะครับ เสียง มีลมย้อนกันไปกันมาในในดอกนะครับ ก็เลยตัวนี้จะใช้โครงทึบ นะครับ อ่า โดยรวมนะครับ ตัวตู้ ตัวตู้นี้ที่สอบถามมาหลายๆ หลายๆท่านนะครับ ใส่แทนตะกร้าหน้าได้นะครับ ก็คือว่าเราต้องไปเจาะเองนะครับ ในส่วนของด้านหลังนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องเอาตู้ตัวตู้นี้ ไปเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ แล้ว รูยึดนะครับ ก็คือใช้รูตำแหน่งของน็อตเดิมนี่แหละครับ ของน็อตน็อตตะกร้าเนี่ยนะครับสามตัวนะครับ แต่ก็จะมีเวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับ ตัวตัวใหม่เนี่ย ก็คือว่า จะมีจุดยึดแค่สองตัวด้านบน ส่วนด้านล่างเนี่ย เราก็ต้องใช้เหล็กอ่ะ ดีไซน์หน่อยนะครับ ก็คือยึดจากตัวตัวรถมาหาที่ตู้นะครับ อันนี้ก็คือต้อง ในส่วนของติดตั้งก็คือลูกค้าต้องไปดัดแปลงอีกนิดหน่อยครับ แล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ จะยึดในของตำแหน่งของตัวตะกร้าหน้ากันอยู่แล้วนะครับ ราคาตู้ใบนี้นะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สั่งทำ pre-order นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะส่งทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ด้านล่างนะครับ
ดี เจ จี อี แซด Music.